ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยคนใจโปเกมอนโกนะครับ วันนี้นะครับผมได้กล่องสุ่มมาอีกแล้วครับ <laughs> กล่องสุ่มมาอีกแล้วครับผม <laughs> จำไม่ได้แล้วครับว่าไปซื้ออะไรมาบ้างนะครับผมตอนนี้แต่ว่ากล่องเนี่ยนะครับมาถึงแล้ว <laughs> ขออนุญาตแกะดูเลยครับว่ามันมีอะไร <laughs> นะครับพิเศษหรือเปล่านะในกล่องนี้นะครับผมโอ้มาดูกันครับว่าจะได้ของดีนะครับ แล้วก็ของพิเศษหรือเปล่านะ หลังจากที่เกลือไปหลายหลายรอบแล้วนะ <laughs> สองคลิปนี้ก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับผมเรามาดูคลิปวิดีโอนี้กันดีกว่าครับ รอบนี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยนะครับ มาแพ็คอย่างดีเลยนะ นะครับผม โอ้ยอ๋อน่าจะเป็น การ์ดที่เป็น art นะ เป็นตัว art ของเจ้า ฉบับนี้นี่ค่อนข้างจะแพงพอสมควรเลยนะครับน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะครับ ที่การันตีการ์ดฟอยล์1ใบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะอ่ะ จำไม่ได้แล้วด้วยครับมันมีกี่ซองมีอะไรยังไงนะครับผมก็ตามงบประมาณนะครับ มีน้อยแต่ว่าอยากซื้ออยากเล่นนะก็เลยเอามาให้เพื่อนๆรับชมนะครับผมเอาละครับนี่ครับเป็นเจ้าตัว โอ้ VMax Climax นั่นเองนะครับผมมีทั้งหมด3ซองด้วยกันนะ ก็น่าจะมีงบประมาณเท่านี้นะครับ1 2 100 100 กว่าบาทนะประมาณ อ๋อ200 กว่าบาทนะตัวนี้นะครับ นะพอได้เล่นขำๆนะพอได้เปิดกันสนุกๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในซองแรกนะครับเขาหาอะไรกันไม่รู้ครับตัวนี้นะครับ มี V Union มีอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเอาละครับมาครับ เปิดจากด้านหลังใช่ไหมเอ่ย นะครับผมเปิดจากด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะ แฟบ ฟึบ ปั๊บมาโอ้โหนี่ครับมาถึงก็เป็นการ์ดฟอยล์เลยครับ น่าจะเป็นตัวนี้มั้งที่อยู่ด้านหลังที่บอกว่าการันตีการ์ดฟอยล์1ใบนะครับ โอ้โหเป็นเจ้าทาจิบซากุมะนะครับผม เจ้าจิ้งจอกนะครับหิมะนั่นเองนะ <laughs> แล้วก็ นี่ครับน่าจะเป็นด้านหลังสุดเลยก็เป็นการ์ดฟอยล์นะมันเรียงเหมือนเจ้า25 ปีเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะการ์ดพลังงานก็เป็นการ์ดฟอยล์เหมือนกันนะครับผม ก็สวยงามเหมือน25 ปีเลยนะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีโลโก้25 ปีนะครับผมบีเดิลมาครับ บีเดิลมาครับผมแล้วก็เป็น การ์ดเทรนเนอร์ครับไหเปี่ยมพลังแล้วครับผมโอ้โหมันใช้ประโยชน์อะไร <laughs> เนี่ยมีด้วยเหรอไอเทมชิ้นนี้ โอ้โหเอาละครับแล้วก็เป็นอาริอาโดสครับผมแล้วก็เป็นตัวเมื่อกี้นี้นะครับทาจิบซากุมะนะครับนี่ครับการันตีการ์ดฟอยล์1ใบนะครับแล้วก็มีพลังงานที่เป็นการ์ดฟอยล์ให้ด้วยนะครับ1 2 3 4 5ใบนะ นะครับตัวที่ดูดีก็เป็นทาจิบซากุมะนี่นะครับผมแล้วก็ยังไม่มีตัวเด็ดๆนะครับระดับ R หรือว่าระดับ Triple R หรือ SR ยังไม่ออกนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า ซองต่อไปนะครับผมฉบับต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างอ้าวทำไมรอบนี้ถึงมีเจ้าตัวนี้โผล่ขึ้นมาก่อนล่ะครับผมดาคุมะเหรอครับ เอ๊ะไม่เคยเห็นในโปเกมอนโกเลยครับตัวนี้นะครับแหมยังไม่มาใช่ไหมครับน่าจะเป็นหมีใช่ไหมถ้าลงด้วยคุมะนี่นะครับ เป็นการ์ดเทรนเนอร์ครับกล้องส่องทางไกลครับผมแล้วก็เอาละครับมี V มาแล้วครับ พลังงานจู่โจมครั้งเดียวครับ มี V มาเห็นแวบๆแล้วครับนี่ครับเป็นตัว V แน่นอนเพียงแต่ว่าจะอยู่ในระดับไหนแค่นั้นเองครับ น่าจะเป็น V Max แน่นอนครับโอ้โหนี่ครับ V Max แล้วเป็นนิมเฟียหรือเปล่าครับ ลักษณะเหมือนจะเป็นนิมเฟียเลยครับผมฟ้าบโอ้โห เป็นนิมเฟียจริงๆด้วยครับ นิมเฟีย V Max ระดับนะครับ Triple R นะครับผมโอ้โหสีสวยมากเลยครับโอ้โหกล้องนี่ถึงกับเบลอเลยนะครับผม นี่ครับเป็น V Max นิมเฟียครับตัวนี้ครับแหม ไม่แน่ใจว่า คนเขาตามหากันหรือว่าสะสมหรือเปล่านะครับแต่ในระดับ Triple R แล้วก็น่าจะโอเคอยู่นะครับผมเอาละครับ ซองนี้ผมถือว่าคุ้มแล้วครับส่วนตัวผมนะครับส่วนคนอื่นนี่ผมไม่รู้นะครับว่าเขาตามหาอะไรกันนะ <laughs> ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอใครเลยนะครับไม่ค่อยมีเวลาแล้วช่วงนี้เอาละครับมาดูซองสุดท้ายกันนะครับก่อนที่จะนะขยับไปทำงานทำการกันต่อนะครับผมเอาละครับ วันนี้เราจะมีตัวดีๆเพิ่มอีกสักตัวหรือเปล่านะครับเปิดมาครับเป็นเจ้าหญิงราชครับผมโอ้โหแล้วก็เป็น โปวารุณไหมพรมครับ <laughs> เอาละครับด้านหลังเป็น V แน่นอนครับแต่จะเป็น V Max หรือเปล่าครับ โอ้ Master Trainer ครับมาครับการ์ดเทรนเนอร์ครับ ด้านหลังมาแล้วครับนี่ครับ เป็น V แน่นอนครับแต่จะเป็น V อะไรแต่ขอเปิดหลังสุดก่อนเลยแฟบ หลังสุดเป็นยูกิฮามิครับผมเรามาดูกันครับว่าหลังการ์ดมาสเตอร์นะครับ ใบนี้จะเป็น V Max ระดับไหนครับฟืบเป็น V Max แน่นอนครับแต่เป็นพื้นฐานครับแล้วก็เป็นโอ้โหเป็น V เฉยๆครับว้าว ว้าวแล้วครับเป็น V เฉยๆครับระดับ Double R ครับผมโอ้โหแล้วก็เป็นอะไรเนี่ย <laughs> เป็นเจ้าดิวรันดอนเหรอครับ ตัวนี้ครับ น่าจะอยู่ใน Perfect Rafa หรือเปล่านะครับเจ้าดิวรันดอนตัวนี้ครับเป็นระดับ Double R เฉยๆนะครับผมโอ้โห โอเคครับสวยงามครับอ้าวแต่ลืมดูไปครับเมื่อสักครู่นี้ครับตัวที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นการ์ดฟอยล์เฉยเลยนะครับนี่ครับ เป็นการ์ดฟอยล์เฉยเลยนะครับนี่ครับแล้วแถบนี่นะครับไม่เหมือนเดิมด้วยนะ โอ้โหนี่ครับเป็นการ์ดฟอยล์แบบวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งเลยนะครับเจ้ายูกิฮามินี่นะครับผม โอ้โหโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับได้มาพอสมควรเลยนะครับยูกิฮามิที่เป็นฟอยล์ธรรมดานะครับผมแต่ว่าเป็นลายแบบพิเศษหน่อยนะนี่นะครับ แล้วก็เจ้า ดิวรันดอนนะครับ เป็น V ธรรมดาครับเป็น V ระดับ Double R ครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ครับเป็น ทาจิบซากุมะครับเป็นระดับ โอ้โหระดับธรรมดาเลยมั้งครับเนี่ยครับแต่ว่าเป็นการ์ดฟอยล์เฉยๆนะครับผมแล้วก็มีฟอยล์พลังงานพื้นฐานแถมมาให้1ใบครับแล้วก็สุดท้ายเลยครับทีเด็ดตรงนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นเจ้า VMAX นะครับ นิมเฟียนะ <laughs> ที่เป็นระดับ Triple R ตัวนี้นั่นเองนะครับผมโอ้โหสวยงามครับ ก็ เอ๊ะตัวนี้เป็นการ์ดฟอยล์หรือเปล่าครับมาวิบเหรออ้าวทำไมเมื่อกี้ไม่เจอครับ เป็นการ์ดฟอยล์นะเป็น art ด้วยนะครับถ้าดูจากรูปลักษณ์แล้วนะอ้าวมีมาวิบมาแล้วเราเปิดไม่เจอได้ไงครับเราไม่ได้สนใจเขาเหรอเนี่ยโอ้โหก็คุ้มค่าครับผมได้งาน art มาพอสมควรเลยนะครับผม มีพลังงานพื้นฐานมาด้วยนะโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะโอ้โห สวยนะเจ้าตัวเนี่ยครับมาวิบเนี่ยนะครับ การ์ดมันสวยนะถึงจะเป็นฟอยล์เหมือนจะฟอยล์ธรรมดาด้วยซ้ำนะครับ โอ้โห เอาละครับผม ระดับ CHR เหรอคืออะไรอะครับ เป็นระดับ CHR เลยครับใบนี้นะครับผม นะครับงงนะเพื่อนๆรู้ประการใดช่วยบอกหน่อยนะครับผมประทับใจกับ2ใบนี้มากครับเจ้านิมเฟีย VMAX นะครับกับเจ้ามาวิฟนะครับตัวนี้น่าจะเป็นงานอาร์ตครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผมกับ2ใบสุดโหดของผมในวันนี้ครับสวัสดีครับผม บาย